สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ 4 สถานะนี้รีบแก้ไขด่วน ได้สิทธิ์แต่ไม่ได้เงิน เยียวยาเกษตรกร ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เช็ค 4 สถานะได้สิทธิ์ www เยียวยาเกษตรกร .com แต่ไม่ได้เงิน ธ.ก.ส.ปรับปรุงระบบตรวจสอบสถานะผลการโอนเงิน แจ้งเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรแต่ไม่ได้เงิน 4 สถานะรีบติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.เตรียมปรับปรุงข้อมูลการตรวจสอบผลการโอนเงิน โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือมาตรการเยียวยาเกษตรกรตามมติคณะรัฐมนตรี วันที่ 28 เมษายน 2563 ผ่าน www เยียวยาเกษตรกร .com เพื่อให้เกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาแต่ไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีรับทราบใน 4 สถานะดังนี้ 1. ท่านได้รับสิทธิ์ โอนเงินไม่สำเร็จบัญชีปิดไปแล้วโปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชี 2. ท่านได้รับสิทธิ์ โอนเงินไม่สำเร็จ บัญชีถูกอายัดโปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชี 3. ท่านได้รับสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จ เลขที่บัญชีผิดโปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชี 4. ท่านได้รับสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จบัญชีไม่เคลื่อนไหว โปรดติดต่อธนาคาร นี่นะครับ4สถานะนี้นะครับท่านได้รับสิทธิ์นะครับแต่ธ.ก.ส.โอนเงินให้ท่านไม่เข้านะครับเพราะว่าบัญชีที่ท่านผูกไว้มีปัญหานะครับให้รีบติดต่อด่วนนะครับ ตราบใดที่ท่านยังไม่ติดต่อนะครับเขาก็โอนเงินให้ไม่ได้นะครับแล้วเมื่อแก้ไขแล้วก็อาจจะต้องรอวันโอนอีกนะครับเพราะว่ากรณีแบบนี้เขาก็ต้องมีรอบการโอนนะครับอาจจะทำให้เสียเวลารอเงินนานขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านใดเข้า4สถานะนี้นะครับติดต่อธนาคารให้ไวเลยนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ